สวัสดีครับอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ยังอยู่กันที่หนองแคครับ ตำบลทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณครับ นี่ก็จะมีเจ้า โกเบโก้ครับ ลงมาเปิดน้ำ นี่คนค่อนข้างเยอะครับ เนื่องจากมีกิจกรรมนะครับลงแหหาปลา เพื่อที่จะนำเงินเข้าหมู่บ้านครับ คนในน้ำก็ค่อนข้างจะบางตาแล้วครับ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นนะครับ แต่กองเชียร์นี่เยอะเลยครับ นี่ครับทั้งยืนฝั่ง ทั้งอยู่บนแพครับ พื้นที่กว้างขนาดนี้ก็ ค่อนข้างจะลำบากหน่อยแล้วครับ กับพื้นที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดไร่ครับ ไปดูครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน วันนี้จะเห็นตัวไหมนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมาครับ ยังไม่มีครับ มาไปดูกันต่อครับ นี่ก็จะ น่าจะเป็นคนละห้าสิบบาทแล้วครับ จากการสอบถามชาวบ้านมานะครับทั้งยืนแพ ทั้งยืนฝั่งแล้วครับ อัตราเท่ากัน กองเชียร์นี่เยอะครับเต็มฝั่งเลย นี่ระดับน้ำก็ลดลงพอสมควรครับ บางจุดก็ลึกนะครับบางจุดก็ นี่ครับยืนได้ครับ ไม่ถึงเอวครับ นี่ โอ้วันนี้ยกสะดุ้งครับโอ้ แล้วแต่วิธีของใครแล้วครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดครับ แต่แต่ที่ใครจะมีวิธีแล้วครับ มีของเชียร์เยอะแยะเลยครับ นี่มาดูฝั่งนี้ทำอะไรครับ โอ้นี่กวดหรือเปล่าครับ มันไม่น่าจะใช่ครับ ลากเอาเลยหรือเปล่า นี่เป็นป่าจอกแหนแล้วครับ โอ้เป็นแหครับ นี่ไม่มีแพครับ น้ำลึกน่าจะยืนเหวี่ยงแหไม่ได้ครับ ใช้วิธีลากคุมมาเลย นี่ก็จะเป็นฝั่งของแพแล้วครับ นี่ครับบริเวณรอบสระนี่ ก็จะมีพวกกองเชียร์แล้วครับ อากาศหนาวครับ ดูแล้วลำบากแล้วครับกับพื้นที่กว้างขนาดนี้นะครับ ระดับน้ำก็ยังลึกอยู่นะครับ นี่เครื่องสูบของเราก็ยังเดินเครื่องอยู่นะครับ นี่ก็เข้าสู่วันที่ วันที่หกแล้วครับของการสูบน้ำ นี่ทั้งวันทั้งคืนครับ ไม่ได้หยุดเลย เติมน้ำมันอย่างเดียวครับ นี่ ยืนบนฝั่งครับไม่มีแพ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันหน่อย นี่ผมสังเกตมาสักพักใหญ่แล้วครับ ยังไม่ได้เห็นตัวปลาเลย นะครับ นี่แหละครับ น่าจะเนื่องด้วยปริมาณน้ำนะครับยังเยอะอยู่ กับพื้นที่กว้างด้วยครับ นี่ครับฝั่งของ เอฟ ซี กองเชียร์ โอเคครับขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวคืบหน้ายังไง เราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับกับสถานการณ์น้ำตรงนี้ ลากันไปก่อนครับ